ผมแบงค์อาคเดชจิตหานครับ เป็นแอดมิน Celica ครับ
ครับผมคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ครับผม อ่า ภายนอกรถเป็น จี ที โฟร์ นะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ภายนอกก็จะมี เอ่อฝากระโปรงคาร์บอนเป็นงานญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
อ่าโดยรวมเนี่ยไฟป๊อปจะไม่ไม่ค่อยมี part ไม่ค่อยมีชุดแต่งอ่าครับ ก็จะไปแบบ พวกชุด performance ซะมากกว่า ครับ
นี้ถ้าเห็นบอกว่าทำ performance ก็แสดงว่าเป็นตัวเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ใช่ครับ ใช่ใช่
โทษนะครับ
อ่า โทษนะครับ
เปิดมา
<laughs>
ที่อู่ไง อ๋ออยู่อ่ะ อ่าต่อนะครับอ่าครับ
อันนี้เพิ่งเพิ่งเอ่อเช็คสภาพออกมาจากอู่ ก่อนวันเดียวเอง ก่อนมาที่นี่
ครับผม
ก็มีเอ่อเครื่องยนต์เป็น stroke สองพันสอง ครับ
สองพันสองแล้ว
เป็นอ่า สาม เอส จี ที Direct Coil
ไดเรกคอย
ครับผม
ครับผม
ก็เทอร์โบเป็น Precision
ครับ
ครับ ฝาเต็ม
ฝาเต็ม
ครับ พี่ทอนเป็นคนจัดการทั้งหมด ครับผม
แล้ววิ่งมาเป็นไงบ้างครับหลังจากทำมา
ดีมาก
ดีมาก
ดีมาก ผมรู้สึกว่ามันลื่นขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเทอร์โบมันมีปัญหาเรื่องซึม แล้วมันมันอาจจะมีทำให้เรื่องส่วนผสมมันเพี้ยนด้วยเพราะว่าน้ำมันมันเริ่มเข้าไปเผาแล้ว เอ เอฟ มันเริ่มเพี้ยนครับ
อ๋อ ก็เลยเจอปัญหาก่อนเลยรีบแก้รีบเคลียร์ก่อน
แล้ว ใช่ ใช่ครับใช่ แล้วก็มีเอ่อก่อนมาเนี่ยมีโช้คซึม มันเริ่มเริ่มไม่นิ่งเหมือนเดิมละตอนนี้แก้ไขกลับมา
ครับ
โอเคครับ โอเคขึ้นเรียบร้อย
ไวมาก
ใช่ครับ
ภายในมีอะไรไหมครับภายในครับ
ภายใน ภายในมีเอ่อ พวงมาลัยหัวเกียร์เป็น ที อาร์ ดี ครับ มีจอ เอ็ม roll bar เป็นของ Safety ยี่สิบเอ็ด ตรงรุ่นเลยครับ
เป็น full ใช่ไหมครับ เป็น full roll bar ใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ ใช่ครับเป็น หก จุด แล้วก็เบาะเป็น Stadia Venus ของบลายครับรางตรงรุ่นเหมือนกันหนึ่งแปดห้า
ตรงรุ่นหมดเลย
ครับ
ก็คอนโซลก็เป็น Alcantara
ใช่ครับ ทั้งลำ
แสดงคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะ
อ่าพยายามจะให้เย็นครับ
ครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้านหลังมีอะไรบ้างไหมครับ
ด้านหลังเหรอครับ ด้านหลังมันจะเป็นของซะเยอะ มันจะเป็นพวกชุดเครื่องเสียงซะมากกว่าครับไม่มีอะไร
อ๋อเป็นชุดเครื่องเสียง
ใช่ครับ เบรกเป็น Alcon
ครับ
ครับ
ออคอน เอ๊ะแล้วก่อนที่จะ maintenance มาเนี่ย
ครับ
แรงม้าประมาณเท่าไหร่
เอ่อ ประมาณขาด ขาดสิบตัวเจ็ดร้อยม้าครับ
นี่ street อยู่
ใช่ street use ใช่
street อยู่เจ็ดขาดขาดขาดตัวเอง
เพราะว่าโจทย์โจทย์คือบอกพี่ธรว่ามันมันต้องขับได้นะ
ครับ
ถ้าแรงแล้วขับไม่ไหวก็ไม่ไม่ไม่เอาเหมือนกัน ใช่ครับ
คือแรงปลอดภัย
ใช่จริง ๆ มันมันเกิดจากแค่เทอร์โบลูกเดียว ก็คือซื้อเทอร์โบมาเกินสเปค
ครับ
แล้วก็ทำหาเทอร์โบไปเรื่อยๆ
อ่า
ก็จนสุดสเปคเทอร์โบ
ครับ
ครับ แล้วก็กลายเป็นว่าถลำมาลึกไปหน่อย
อันนี้คือจริงๆมันเริ่มมาจากเทอร์โบ
เทอร์โบลูกเดียวใช่
แล้วก็ทำไล่มาหาเทอร์โบเขาปกติเขามีแต่ทำเครื่องแล้วเอาเทอร์โบ
ใช่ ใช่คือจริงจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะณธรแนะนำว่าเอ่อให้เล่นเอ่อ GReddy ที ดี ศูนย์หกยี่ห้า จี ห้าร้อยม้าประมาณนี้เอ่อแต่เอ่อตอนนั้นอ่ะผมอ่ะอยากมาลอง ball bearing
ครับ
แล้วตอนนั้นอ่ะ Precision มันเข้ามา
ครับ
เริ่มดัง
ฮะ
ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นลองเอา Precision มาเล่นไหม
ครับ
ก็เลยยาวจนถึงทุกวันนี้ครับ <laughs> ปั๊มกันอยู่ปีสองปี
แต่จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะโดยปกติอ่ะที่เขามาเขาบอกว่าถ้าระดับห้าร้อยเจ็ดร้อยเครื่องเครื่องมันไม่เหนียว
ครับ ครับใช่
ที่เราใช้มาเหนียวไหม
ก่อนหน้านี้ต้องต้องบอกว่าถ้าถ้าทำเอ่อรู้จุดของมันอ่ะ ผมว่ามันก็เหนียวได้นะครับ เพราะอย่างอย่างหลักๆ เนี่ยเอ่อรถเทอร์โบต่อให้เป็นเทอร์โบเนี่ยแล้วทำไส้เยอะๆเนี่ย สุดท้ายพวกปลอกพวก liner เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่ดี ถ้าเราแก้จุดพวกนี้ได้อะก็จบครับ เพราะว่าคันนี้ตอนนี้เอ่อปั้มอยู่กับน้าทรมาปีสองปีก็ลงตัวแล้วครับ
ฮะ ก็ไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยแล้วครับก็วิ่งใช้งานปกติ
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว
ใช่
เทอร์โบเพิ่งระเบิดไง
ใช่เทอร์โบเพิ่งเพิ่งซึมเพิ่งซึม
โอ้โหเรียกระเบิดซะน่ากลัวเลย
เลยน้าน้าพูดอย่างนี้เลยนะบอกว่าเฮ้ยเทอร์โบหลับว่ะฮะหลับเลยเหรอแล้วตอนขับก็ขับเข้าไปไม่ใช่เหรออ๋อซึมมันเอ่อมันเหมือนเทอร์โบ ball bearing มันจะมีเอ่อมันมันเป็นแกนบอลอะครับมันมันเหมือนพอมันมี clearance นิดนึงมัน leak น้ำมันมันออกแล้วมันก็จะซึมออกโครงหลัง
ครับ
เราก็ตกใจนึกว่าเฮ้ยควันไหล
อ่า
คือสำหรับรถทำเครื่องพอเห็นควันขาวอะ
อ่า
อะไรวะแหวนปะวะ
อ่าใช่ใช่ใจจะไปก่อนแล้ว
<laughs> เหวอเลย นะทอนรีบรื้อเทอร์โบเลยเหตุเกิดจากกูปะวะพอเรารื้อมาเฮ้ยเครื่องแห้งนะแต่เทอร์โบหลับว่ะ
อ่าก็ยังยังเกิด
น้ำตาจะไหล <laughs> ครับ
โปรเจกต์ทำอะไรอีกไหมครับอันนี้
ตอนนี้คือที่คุยกับน้าทอนไว้คือต้องเอาลงให้หมด ตอนนี้ก็คือโช้คจบละโช้คเพิ่งส่งไปฮอนใหม่เซตใหม่โช้คเป็น Tein Monoflex แล้วก็เอ่ออาจจะ ยกชุดบูชทั้งลำเป็นยูรีเทน
ครับผม
ครับแต่ว่ายังรอสั่งของอยู่พวกเอ่อยูรีเทนเฟืองยูรีเทนชุดท้ายชุดหน้าต้องรอของหน่อยเพราะว่าบ้านเราไม่มี
ครับ
ครับประมาณนี้ต้องต้องเอาเอาลงให้หมดก่อนหลักๆครับ
ไงเดี๋ยวมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวติดตาม
ได้เลยครับโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับผมสรันโรหิตเสถียรครับ
ครับรถคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ครับ อ๋อคันนี้ทำส่วนใหญ่จะเป็นการเน้นเรื่องของ part เดิมของ ที อาร์ ดี ครับ
ครับผม
ก็จะเป็น part รอบคันนะครับ ส่วนส่วนงานงานคาร์บอนก็จะเป็นงานงาน Build Thailand เรา
ครับ
ของเราทำทำเองนะครับ
ครับผม
เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆครับ
ครับผม
รถคันนี้ดัดแปลงก็จะมีแค่เรื่องของเบรกเท่านั้นเองครับนอกนั้นก็จะเป็นเป็นสเปคเดิมของรถแทบทั้งหมด
ครับผม
ครับผม
ตัวเบรกล้อนี่เป็นเป็นเป็นของอะไรบ้าง
เบรกเบรกเป็นของ มาเซราติ
มาเซราติ
ครับเป็นลูกสูบเซรามิก
ครับ
ครับผมชิ้นส่วนอื่นๆต่างๆก็จะเป็นของ Brembo ทั้งหมดครับ
ครับผม
ครับ
แล้วตัวล้อเป็นสเปคเท่าไหร่
ล้อก็จะเป็น Enkei ครับ
เอ็นไกนะ
Enkei ขนาดสิบแปดนิ้วครับใช้ใช้ยางสองสองห้า
ครับ ครับ
อ่าสี่สิบ สิบแปดครับ
ครับผม แล้วส่วนมีอะไรไหมครับ
ครับข้างในใช่ไหมครับ ข้างในก็จะมี มีเบาะ Recaro นิดหน่อยครับ มีเบาะ Recaro นิดหน่อย
แล้วก็มีพวกชุด Kevlar
ครับใช่ครับนิดหน่อยครับ
ครับ
เครื่องยนต์ก็เดิมๆครับไม่ได้ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพียงแต่ว่า ทำสีสวยๆ
ครับ
เป็นโทนดำน้ำเงิน
อ๋อ
อะไรแบบนั้นครับ
มีโครงการจะทำอะไรเพิ่มเติมต่อไปไหมครับพี่
ตอนนี้กำลังตามหาฝาถังน้ำมัน ที อาร์ ดี ครับก็จะจะพยายามเก็บ
ครับ
เก็บชิ้นส่วนชุดแต่งพวกเป็น option ของ ที อาร์ ดี ให้ให้ครบให้ครบทั้งคันนะครับ
เราจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆไอเป็น concept ของ ที อาร์ ดี
ที อาร์ ดี ใช่ครับ part โดยรวมทั้งหมดที่เป็นชุดแต่งของ ที อาร์ ดี
ครับ
ครับผมครับ
โอเคได้ครับไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูอีกที
ได้ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับหลังครับผมขับ
ครับผม
Celica Gen ห้าครับ
ครับผมรถคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
คันนี้ body เป็นหนึ่งแปดสองครับ
ครับ
จะเป็นตัวขับสอง
ครับผม
ครับผม แต่ว่าช่วงชุดเอ่อ option ภายในเขาจะเหมือนตัวขับสี่
อ๋อครับ
ใช่ แต่ว่าเป็นขับเคลื่อนสองล้อ
ครับแล้วภายนอก part พวกนี้
part จะเป็นตัว ดับเบิลยู อาร์ ซี ครับแต่เป็น part ตัวขับสี่
อ๋อเป็น part ตัวขับ
ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวผอมก็คือท้ายเขาจะผอม
อ๋อโอเคก็จะปก
แต่ถ้าของแบงค์เมื่อกี้ท้ายจะอ้วน
อ่าก็จะมีโป่งเล็กโป่งใหญ่
ใช่ครับโป่งเล็กโป่งใหญ่
ครับผมแล้วส่วนเรื่องของอ่าพวกล้อช่วงล่างอะไรพวกเนี้ยครับ
ล้อก็เป็นล้อตัวที่เขาใส่แข่งครับ เป็นตัวโอ
ครับ
แซด
อ๋อ ดับเบิลยู อาร์ ซีเลย
ใช่ตัวที่ใส่แข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี
ครับผมเบรกเป็น
เบรก Brembo เอฟ ห้าสิบ ครับ
ครับแล้วช่วงล่างครับ
ช่วงล่างนี้ใส่ของ H ได้ครับ
เฮดไดนะครับผมแล้วส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับมีการทำอะไรไปบ้าง
เครื่องยนต์ก็ Modify Turbo ไปหนึ่งลูกครับ แล้วก็คลัตช์สองแผ่น
ครับผม
แล้วก็พวกระบบน้ำมันครับหัวฉีด
ครับ
ใช่
นะครับต่อเลยครับพี่
เทอร์โบเป็นของ GReddy ครับศูนย์สี่
ครับ
ใช่ ก็มีแค่ย้ายอินเตอร์ไว้ข้างหน้าครับผม
ครับ ครับผม อันนี้เคยวัดแรงม้าไว้ไว้บ้างหรือยังครับ
จูนอยู่สามร้อยเจ็ดสิบห้าตัวครับ
สามร้อยเจ็ดสิบห้ากำลังกำลังดีเลยใช้งานครับผม
ครับจูน ครับ ใช่เพราะว่าเยอะกว่านี้ก็กลัวเครื่องจะหลับ
ครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของภายในครับพี่มีทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเลย
ภายในมีแค่เก็บวัดของออโตมิเตอร์ครับแล้วก็เบาะก็เป็นของเดิมหมดเลย
ครับผม ครับไอ้ตัวกล่องนี้ใช้ของอะไร
ใช้กล่องของ Mac อี ซี ยู ครับ
Mac อี ซี ยู
ใช่ครับ boost อยู่ประมาณบาร์สองครับ
บาร์สองงั้นผมขอดูภายในนิดนึง
ได้ครับได้ครับผม
เดี๋ยวนะครับตรงนี้ดีกว่าเปิดไม่ได้
จะมี พวงมาลัย Sparco แล้วก็ roll bar เป็น roll bar ตรงรุ่นของ Celica เลยแต่ว่าจะไม่เหมือนของแบงค์ตรงที่ว่าตัวนี้จะ ตัวนี้จะหลบ คนท้ายจะนั่งได้ใช่ครับ
ตัวกล่องอยู่ตรงไหนไม่รู้ เห็น
กล่องมันจะ แอบอยู่
เป็น Mac อี ซี ยู ตัวไหน
Mac mini ครับตัวเล็กเลย roll bar ของสำนักไซโตะครับ
ครับ แต่แท้หายากเหมือนกันนะครับตัวนี้
ยากครับยากครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ามีใครมีไหมแต่ยังไม่เห็นเลยในกลุ่ม
ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน
ใช่
ครับ เอ้ผมเห็นอันนี้พี่มันคืออะไร
อันนี้แหละครับ
ใช่
ลำโพงเป็น soundbar ครับ
ตรงรุ่นไหมครับ
soundbar ไม่ตรงรุ่นแต่เอาไว้สำหรับรถอ่าลิฟแบ็กอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ไว้วาง วางช่วงท้ายสำหรับรถแบบเป็นท้ายลาดอย่างนี้เลย
ครับผม
ครับผม
ในส่วนของช่วงล่างมีจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คุยกับอู่นันทรแล้วว่าจะเก็บช่วงบูทปีกนกครับ
ครับผม
ให้มันเป็นตัวตัวตัวซิ่งหน่อยให้มันแน่นขึ้นให้มันกระชับ
ครับผม
ก็คือกระด้างก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันกระชับใช่
ให้มันปลอดภัย
ใช่ให้มัน
ครับผม
ถ้ามันเอารับแรงม้าแล้วเรามั่นใจ
ครับผม
ครับ
ยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่
ได้ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับ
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 อาคเดชจิตหานครับผมเป็นแอดมิน CELICA-THAILAND ครับครับผม วันนี้มาสิบสี่คันครับผม ได้ครับเอ่อคันนี้เป็นรถของพี่เต้ เป็นเอ่อเกนหกครับที่เขาเรียกว่าตากลมเนาะ ก็เป็น part จี ที โฟร์ รอบคันครับ
อาร์ จี ดี โฟร์ นี่มีอะไรบ้างครับ
มีฝากระโปรงกันชน หางหลังเป็น ที อาร์ ดี ครับคร่าวๆ เพราะว่าตากลมผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ <laughs> คันนี้ก็จะมี เครื่องอ่า หาไม้ไม่เจอด้วย โอเคครับ คันนี้
เครื่องเป็นอะไรครับพี่
เครื่องเป็น สาม เมตร จี ที Direct Coil ครับ อ่า Modify มี Turbo ที ดี ศูนย์หก ยี่สิบ จี ครับ เป็นเป็นชุด GReddy หมดเลยทั้งเขาเทอร์โบ wastegate อ่า
อันนี้แรงม้าเท่าไหร่ครับพี่
เหมือนพี่เต้เคยบอกไว้ประมาณ สามร้อย ปลายๆครับ เกือบเกือบสี่ร้อย ครับผม
มีซันรูฟด้วย
ใช่ คันนี้มีซันรูฟครับ สวยๆเลย ใช่ครับ คันนี้ไฟท้ายเป็นสเปคเมกา จะแปลกตาตรงที่ปกติตรงนี้จะเป็นทับทิม แต่อันเนี้ยจะเป็นไฟเลย อ่า ประมาณนี้ คันนี้ เอ่อแปลกตรงที่เป็นสเต็ปไม่มีกล่อง เป็นไล่ข้างครับผม ก็เล่นเอารถมีกล่องหนาวๆร้อนๆเหมือนกัน
สวัสดีครับผมวิสุทธิ์ขุนรังครับผม อ่าใช้ Celica Gen หกสีแดง
อันนี้ได้มานานหรือยัง
ได้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับคันนี้เป็นตัวขับสี่อ่าเป็นเครื่อง ดับเบิลยู อาร์ ซี
ไหนพาดูพาชมหน่อยครับมีแต่งอะไรไปบ้าง
อาจจะเกลือๆหน่อยนะครับแต่ว่า ทำมาสเต็ปขับเล่น
ทำทำอะไรไปบ้างนะพี่เครื่องยนต์
อันนี้มีมีเครื่องมีโบมีกล่องก็จูนไว้
ครับผมแรงม้าเป็นไงบ้างครับ
ก็สี่ร้อยกว่าครับ
และขับสี่ด้วย
ขับสี่ จี ที โฟ ทั้งทั้งภายในภายนอกใช่ครับ เป็นเป็นเครื่องเป็นตัว อาร์ ซี เป็นอ่าทั้งหมดเลยครับ
เอาชมภายนอกหน่อยครับล้อแม็ก
ล้อแม็กเป็นของ ซี วัน หางหลัง ซี วัน ค้ำก็เป็นของ ซี วัน ครับผม
โอ้อันนี้ ซี วัน ทั้งชุด
ครับผมอ่าบอนี้ก็เป็นภายในถ้าเป็นภายในก็เล็กเล็กโร่ฉลองสามสิบ ครบรอบสามสิบปีก็มีภายในก็นิดนึงครับ
ครับผม มาดูช่วงท้ายหน่อยครับ ชอบชอบอะไรในรถคันนี้ครับ
ชอบที่ว่ามันขับสี่แล้วมันกดได้เต็มมันวิ่งแล้วมันมันนิ่งมันหนึบ มันสามารถที่จะแบบ มันให้อารมณ์ที่ขับแล้วมันขับแล้วรู้สึกอยากขับอีกมันขับสบายแรง คือขับบนถนนนี่คืออาการมันมันได้อะผมผมผมเล่นมาหลายรุ่นแล้วใช่คันคันนี้คือวิ่งตรงสับปูดสับปูดเลย
ครับแล้วโปรเจกต์ที่จะทำต่อไปครับ
ไออาจจะ up โปรโบไปได้ประมาณเจ็ดร้อย แต่ผมไอ้นี้กำลังสนุกแต่ถ้ามากไปผมกลัวมันจะ อันตรายแต่นี่ก็ทำมาช่วงลงช่วงล่างอะไรครบหมดเต็มหมด จี ที โฟ ทั้งคัน
นุ Celica นะครับครับ Gen หกสีขาวครับ ครับ
คันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ ก็มีแต่งไว้นิดหน่อยก็มี กันชนหน้า ซี วัน ครับ ฝาโปรงหน้าวาริสแล้วก็หางหลังเป็นของ ซี วัน ส่วนเครื่องก็เป็น สาม เอส Direct Coil ครับ ครับ เดี๋ยว ขอขอลบหนึ่ง เครื่องก็เป็น สาม เอส Direct Coil ครับเทอร์โบ ที ดี ศูนย์หก ยี่สิบห้า จี แล้วก็ มี cam
อืม
อ่าหัวฉีด
คอนเซปต์เครื่องยนต์เราเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็คือ ขับสนุกครับ เน้นเน้นขับสนุกว่า จูนไว้ก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าม้า อืม ก็ถือว่า ได้ใช้ได้เต็มที่ครับ
character มันจะเป็นยังไงครับพี่เครื่อง step นี้
เครื่องแบบนี้ก็คือไม่ค่อยเอาถนนเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยเอาถนนเท่าไหร่
ใช้ boost เท่าไหร่ครับ
boost low boost อยู่บาร์สองครับ high boost อยู่บาร์หก อืม
ภายนอกครับพี่
ภายนอกก็นี่ครับ มีมีกันชนหน้า ซี วัน นะก็มีล้อเวสเวสปอร์ตที ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้าครับ ส่วนหางหลังก็จะเป็นของ ซี วัน ครับตัวนี้จะค่อนข้างหายากนิดนึง
ทำไมถึงแต่งเป็น ซี วัน นะครับ
ก็ ไม่ค่อยมีคนในเมืองไทยหาหาที่เป็น ซี วัน น้อย อืม ก็เลยมามาทางแนวนี้ ถ้าเป็นพวกลุค จี ที โฟร์ มันก็มันก็เยอะละ อืม ก็อยากได้ของความแตกต่างบ้างครับ
อันนี้มีบังแดดด้วยเหรอครับ
ครับ
อันนี้คือหายากไหมพี่
ตอนนี้ก็หายากครับ ราคาก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างสูงแล้วตอนนี้ อืม
ฝากถึงคนที่ใช้ Celica หน่อยครับพี่ อะไหล่ของแต่งมันเป็นยังไงบ้าง
อะไรของแต่งคือตอนช่วงนี้ก็คือค่อนข้างจะหายากนิดนึง แต่แล้วก็พอหาได้ครับ ส่วนอะไรการซ่อมบำรุงพวกอะไหล่ช่วงลงช่วงล่างก็ราคาค่อนข้าง ไม่ค่อนข้างสูงก็คือจะหาได้ในเมืองเมืองไทย
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของรถ Celica ตัวนี้ตัวเป็นชุดแต่งคันนี้รู้สึกจะเป็น เขา wide body มาใหม่ครับ จะเป็นชุดแต่งเหมือน จี ที โฟร์ ของพวกที่พี่ๆเขาถ่ายไป แต่ว่าคันนี้จะเป็น สาม เอส ผสม จี ที โฟร์ หน้าเป็น สาม เอส แล้วเอาจมูก จี ที โฟร์ มาปัดแต่ง แล้วก็เชื่อมทุกชิ้นเข้ากับตัวรถหมดเลย จะไม่มีรอยต่อของสเกิร์ตสักชิ้นเลย เป็น wide body ขึ้นมาใหม่ทั้งคันเลยครับ
ได้มานานแล้วยังครับคันนี้
เพิ่งได้มาปีที่แล้วอันนี้ครับ
ทำไมถึงชอบ
เครื่อง
Celica
อ๋อ มันเป็นรถสปอร์ตที่ราคาไม่สูงมากและยังจับต้องได้ครับ อนาคตอาจจะทำถุงลมเพราะผมเป็นคนชอบรถเตี้ย ไม่อาจจะเน้นแรงเครื่องเดิมๆเอาครับ
ล้อแม็กครับพี่
ได้ครับนี่ล้อแม็กทำสีเองนะ <laughs> สีกระป๋อง
ดูช่วงท้ายหน่อยครับพี่
ได้ครับได้ครับ เนี่ยชุดแต่งจะเป็นของ เอส สาม อ่า
ไฟท้ายครับพี่ไฟท้ายทำไมเป็นสีฟ้า
เป็น ไม่รู้เหมือนกันครับเจ้าของเก่าเขาแรปมาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ อืมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น
ชอบอะไรถึงใช้ Celica
ในราคาแล้วก็ body ที่ ไม่ตกยุค <laughs> body เขาไม่ได้ตกยุคด้วยครับแล้วมันเป็นรถสปอร์ตที่ ราคายังไม่แรงมากยังพอจับต้องได้อยู่ครับ
โปรเจกต์ต่อไปครับพี่อยากทำอะไร
ทำฝัดสไตล์เลยครับ อาจจะเป็น
มากเพราะว่า Celica ไม่ค่อยมีแนวนั้น
ใช่ครับผมอาจจะทำฝัดเลยผมชอบแนวนั้นมากกว่าไม่เน้นแรงแล้วเพราะเบื่อทำแรงแล้ว ขาดทุน
ครับผม
<laughs> ใช่ครับ
มีอะไรฝากติดตามไหมครับพี่
อ๋อยังยังไม่ฝากดีกว่ารอทำเสร็จก่อนแล้วค่อยติดตามครับโอเคครับ
ชื่อโฟร์นะครับ ใช้ Celica Gen หกครับ
ใช้มานานหรือยังครับ
เพิ่งได้มาต้นปีครับ
ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ครับ
เคยเห็นตอนเด็กๆแล้วชอบครับ ก็เลยอยากได้
แล้ว อยากแต่งอะไรบ้าง
ตอนได้มาก็เป็นเดิมๆสนิทเลยครับ มีล้อได้มาอย่างนี้ แล้วก็หางหลังเป็นหางหลังเตี้ย
ครับ
แล้วผมก็ไปทำสีใหม่ ก็เลยให้เขาเจาะฝากระโปรงให้ แล้วก็เสริมขาหางหลังขึ้นมาให้เป็นหางหลังสูงครับ แล้วก็มีอัดน้ำมันโช้คเซ็ตช่วงล่างอะไรให้มันหนึบขึ้นเฉยๆครับ
ประทับใจยังไงบ้างครับใช้แล้ว
ก็ ตัวรถคือขับดีครับ มันเป็นรถที่ซิ่งได้ในความเร็วระดับหนึ่งแต่ว่านิ่งมากครับ แล้วก็ถ้าเรื่องอื่นก็พี่ๆในกลุ่มมิตรภาพดีมากเลยครับ
ผมก๊อตวรงกรนะครับผมเป็นเจ้าของของ Celica ที เอ สองสอง คันนี้ครับผม
ครับ รถคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับตอนนี้
อ่าหลักๆก็คือจะเป็นรถเดิมอยู่ครับผมแต่ว่ากำลังจะมีโปรเจกต์ที่จะวางเครื่องใหม่แล้วก็เซ็ตช่วงล่างใหม่ทั้งหมดครับผม
ครับผม
หลักๆตอนนี้จะเป็นเครื่องจะเป็นเครื่องสอง ที จี ฝาขนมปังติดแก๊ส
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วคอนเซ็ปต์ที่คิดไว้ว่าจะวางเครื่องใหม่เป็นเครื่องอะไรครับ
อ่าที่คิดไว้จะจะมีสองเครื่องครับกำลังตัดสินใจอยู่จะเป็น สาม เอส เอส อี
ครับ
กับอ่า ซี เอ จี อี ครับผม
ครับผม
แล้วก็อ่าเรื่องของ part ภายนอกที่คิดไว้จะใส่ก็ไปอ่า ลิ้นกับตูดเป็ดปกติเลยครับผม
ก็คือจะตัวคอนเซ็ปต์ก็จะเน้นข้างนอกแบบแต่งเรียบๆเครื่องที่เป็นเรี่ยวแรงเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับผม ใช่ อ่าใช่ครับผม
ครับ แล้วคันนี้ได้มาได้ไงครับ
อ่าหลักๆจะเป็น มรดกจากพ่อครับผม พ่อเขาซื้อไว้มาประมาณสิบห้าสิบหกปีแล้ว
ก็
ครับผมยังสมบูรณ์อยู่ครับยังขับได้
ครับในส่วนของภายในนี่ยังเป็นเดิมๆอยู่ไหมครับ
บางส่วนครับผม จะมีเพิ่งเปลี่ยนเบาะใหม่เป็นเบาะเดิมของ Gen เจ็ดเอามาใส่ในตัวนี้ ครับผมแล้วก็ไมค์ยังเป็นไมค์เดิมอะไรข้างในอื่นยังเดิมหมดครับผม
ตั้มครับ ก็เป็นเจ้าของคันนี้ร่วมกับลูก ครับร่วมกับลูกคันนี้ก็เป็น Celica ไฟป๊อป Gen ห้า ครับผมแต่ มันก็จะเป็นตัว ยังไม่ใช่ตัว ซิ่งอย่างแท้จริงอะครับเป็นแค่รถขับเคลื่อนล้อหน้า ครับผมก็พยายามเก็บรักษาสภาพเดิมเพราะว่าเจ้าหนี้เขาแนวอนุรักษ์นิยมเขาจะไม่ยอมให้ผ่า ครับเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมอ่าเป็นเครื่อง สาม เอส เอฟ อี แล้วก็เซ็ตโบ ครับเท่านั้นเอง
เครื่องให้ดูหน่อยฝากระโปรงครับฝากระโปรง
อายมากเลยเครื่องอ่ะมอมแมมมากเลย
อันนี้ได้มานานหรือยัง
ได้มาประมาณเกือบเกือบปีแล้วครับ ก็ไล่เก็บไล่ทำไปเรื่อย
ได้มาต้นปีนี้
ต้นปีละ
เป็นฝาโปรง จี ที โฟร์
ฝากระโปรงเป็นสกู๊ปอ่า จี ที โอ อ่า จี ที ครับก็ ห้องเครื่องมอมแมมมาก แล้วเซ็ตโบสดๆแบบไม่มีอินเตอร์เลยอ่ะ ครับผม
เอาแบบวิ่งเข้าเลย
ครับแล้วก็ยัดเข้าเลยให้มันดูดตรงถมน้ำมันหนาเอาแล้วก็ใช้โบลูกเล็กจะได้มาเร็วเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยมันได้แค่ ห้าพัน รอบ ครับมันไม่มีปลายให้วิ่ง ครับผมโอเค ล้อเป็น อาร์ เอส ไฟว์ น่าจะ ถ้าไม่ก๊อปก็ปลอม แต่ว่ามันสวยดีก็เอามาใส่แก้ขัดกันก่อนครับระหว่างรอเบรก ครับเพราะว่าล้อมันน่าจะติดเบรก ครับ
แล้วมีโปรเจกต์อะไรที่จะทำต่อไหมครับ
โปรเจกต์ของคันนี้คือมีเตรียมเครื่องคาร์ลอสแซงเอาไว้ก็จะเป็นโปรเจกต์ขับหน้าแหละชนเกียร์ เอ็ม อาร์ ทู แล้วก็เบรกก็เป็นเบรก จี ที โฟร์ ที่เตรียมเอาไว้ครับกับเซ็ตโช้คของเทอิน
ทำไมถึงหาซื้อ Celica ตัวนี้อ่ะ
ต้องถามเขา
ครับทำไมถึงชอบเพราะปกติวัยรุ่นก็จะ
อ่ะนัทอธิบายหน่อยทำไมถึงชอบ
ปกติวัยรุ่นเขาก็จะชอบพวกรถยุโรปอะไรพวกนี้ใช่ไหมซุปเปอร์คาร์แต่สำหรับผมก็คือ ซุปเปอร์คาร์ก็คือซุปเปอร์คาร์เป็นซุปเปอร์คาร์เป็นแบบ รถที่ไม่ใช่เป็นของเล่นส่วน เจ ดี เอ็ม เนี่ยเป็นของเล่นแล้ว gen เก่าๆมันมีเสน่ห์ของมันไฟออฟไฟไฟป๊อปนั้นไม่มีเสน่ห์ของมัน ผมก็เลยชอบไฟป๊อปมากกว่าตากลมอะไรพวกนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็เป็นของเล่นที่มันต้องเก็บ